แต่ว่าสังคมปัจจุบันในเวลาเขาดูความประพฤติของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้วเขาจะไปสรุปที่ ศาสนาไม่ดี จะเสื่อมความเลื่อมใสจากศาสนาอันนี้หลายๆที่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ถามว่าศาสนาไม่ดีเหรอไม่ใช่นะครับ ก็คือคำสอนมันดีอยู่แล้วแต่ว่าท่านอาจจะยังไม่ได้ยินไม่ได้ฟังแง่มุมนี้อย่างน้อยท่านมีใจน้อมเข้ามาแล้วอย่างที่พระอาจารย์ผ่านท่านพูดถึง นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว ผมเคยได้ฟังคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่ง เออฟังแล้วมันมาคิดตามมันก็รู้สึกสบายใจฮะ เขาไม่ใช่คนไม่ดีเขาคือคนไม่รู้ แค่นี้เองครับคำพูดของท่านนะ เขาไม่ใช่คนไม่ดีนะ เขาคือคนไม่รู้ พูดง่ายไหมครับ พูดง่ายนะแต่หากคิดตามจริงเออเขาไม่ได้ผิดถึงขั้นกับอย่างอื่นนะ คนที่ไปผิดอย่างอื่นแม้ตัวเราเองไปเพ่งโทษเนี่ยมันผิดแล้วบาปอกุศลมันเกิดในใจแล้ว เรานี่ก็ไม่ดีนะนี่ ใช่ไหมครับ และสิกขาบทอื่นๆที่เรายังทำไม่ได้เหมือนเหมือนกับที่รูปอื่นๆทำก็ยังมีนะ บางครั้งเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสิกขาบทนั้นน่ะ มันเป็นยังไงแต่เราก็ยังประพฤติแบบที่เราเคยประพฤติมา แต่ก็ยังไม่มีภิกษุรูปอื่นยังมาเพ่งโทษอะไรเหมือนที่เราไปเพ่งโทษเขาเนี่ย แต่ถ้าภิกษุอื่นเขาคิดว่า เรายังไม่รู้เราเลยยังประพฤติอย่างนี้ เราก็เรามาคิดกลับอีกว่า เขาก็ยังไม่รู้ เขาไม่ใช่คนไม่ดีเขาคนไม่รู้ อย่าเอาศรัทธาไปทิ้งไว้กับคนบางคนสิครับถ้าเอาศรัทธาไปทิ้งกับคนบางคนแล้วเมื่อไหร่เราจะ เจริญงอกงามในศาสนานี้ใช่ไหมครับ โอ้ยหมดศรัทธาแล้วผมมันทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนั้น โยมเนี่ยเขาหนักกว่าเราอีกนะเขาเห็นพระประพฤติไม่ดีเนี่ย ถ้าเขาหมดศรัทธาขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้มานั่งบรรยายดีๆมีพัดลมพัดอย่างนี้นะฮะ ใช่ไหมครับ โยมเขาไม่คิดเหมือนเรา โยมคิดว่าเออบางรูปบางท่านที่ท่านมาท่านมาเพื่อจะศึกษาแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดขัดเกลา ท่านจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้หรือไม่ ครั้งต่อๆไปถ้าอาจจะเพิ่มขึ้น อย่างนี้นะครับ ถ้าหากเราไปใส่ใจไม่ดีที่เกินไปว่าผมไม่ไปแล้ว เออ ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์สมบูรณ์ท่านก็จะไม่มาแล้วนะครับ แต่ท่านอยู่มาได้สิบกว่าปีแล้ว <laughs> ในงานสัมมนามาบรรยายอะไรเนี่ย ฉะนั้นนะครับก็ เราก็ต้องทำทำใจ ปรับใจตัวเองว่าเขายังไม่รู้ เมื่อเขาไม่รู้ เขาก็ไม่ใช่คนที่ไม่ดีเขาคือคนไม่รู้ ตอนที่เราไม่รู้ก็เหมือนกับตอนที่เขาไม่รู้นั่นแหละ